สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ธรรมะเป็นข้าศึกกับกิเลสแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าท่านนะปล่อยให้ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันฟูเฟื่องเจริญรุ่งเรืองภายในจิตใจเนี่ย ก็แปลว่าธรรมะของท่านเนี่ยก็จะหดเล็กนิดเดียว เพราะนั้นถ้ามันเกิดความโลภซึ่งไม่ดี นะความโกรธซึ่งก็ไม่ดีอีกนะความหลงก็ไม่ดีอีกนะครับมันพองฟูในจิตใจพูดง่ายก็คือถ้าเป็นกองทัพของกิเลสเนี่ยโหเติบโตใหญ่ขึ้นกองทัพแห่งธรรมภายในจิตใจมันก็เล็กลงมันสู้ไม่ได้นะเพราะว่าทั้งสองอย่างคือธรรมะกับกิเลสเนี่ยเป็นข้าศึกเป็นศัตรูกัน นะถ้าเกิดว่ากิเลสนะโหพองโตนะกองทัพใหญ่โตมโหฬารนะธรรมะนี่ก็ต้องเล็กนิดเดียวใช่ไหมต้องยอมหมอบนั่นเอง ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าผู้ใดนะที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนา สั่งสมบุญกุศลไอ้บุญกุศลนี่แหละครับคำว่ากุศลธรรมนี่แหละคือธรรมะ อกุศลธรรมนี่แหละคือกิเลส หลักพุทธศาสนาเนี่ยสอนไว้ว่านะครับให้ลดละอกุศลก็คือให้เพียรพยายามนะทำให้อกุศลเนี่ย นะที่มัน ยังไม่เกิดเนี่ยอย่าให้มันเกิดนะแล้วก็เพียรพยายามนะลดละอกุศลที่เกิดแล้ว แล้วก็พยายามนะครับที่จะทำให้นะกุศลธรรมอ่ะที่ยังไม่เกิดให้เกิดนะแล้วก็เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วเนี่ยให้มันตั้งมั่นเห็นไหมครับก็คือการเสริมสร้างกองทัพธรรมะในจิตใจนั่นเองดังนั้นเองก็พยายามหด ลดนะครับกองทัพแห่งกิเลสให้เล็กลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะเป็นข้าศึกกับกิเลสเข้าใจนะเพราะฉะนั้นคนไหนที่มีธรรมะในจิตใจจริงๆไม่ได้เป็นธรรมะที่อยู่ภายใต้การชักจูงนะของกิเลสตัณหาเนี่ย บุคคลนั้นก็เรียกว่ามีเครื่องคุ้มครองก็มีกองทัพแห่งธรรมะภายในจิตใจถูกไหม นะนั่นแหละครับคือหลักการสำคัญนะในพุทธศาสนานะครับ ในทำนองเดียวกันบุคคลใดที่มีธรรมะที่ถูกต้องที่เป็นกุศลธรรมที่เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ภายในจิตใจเนี่ย นะบุคคลนั้นก็เราจะเรียกว่าเป็นเทพก็ไม่ผิด ในตรงกันข้ามนะครับบุคคลใดที่สั่งสมพอกพูนกองทัพแห่งกิเลสตัณหาในจิตใจเยอะๆจนกองทัพธรรมะเนี่ยหดเล็กนิดเดียวผู้นั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นมารก็ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นมารก็อาศัยกิเลสตัณหานั่นแหละทำให้เฟื่องฟูนะให้มีอำนาจนะครับเทพเนี่ยก็คืออาศัยศีลธรรมนั่นแหละนะมีหิริโอตตัปปะความละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมจึงเจริญกุศลธรรมให้เยอะละบาปอกุศลธรรมเนี่ยก็ทำให้เทพเทวดานั้นก็มีกำลังนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสองฝ่ายจึงเป็นศัตรูกันนะเทพกับมารอย่างเงี้ยถูกไหม แต่บางทีต้องระวังนะบางทีเป็นพวกกึ่งเทพกึ่งมารก็มีคือกำลังพอๆกัน นะธรรมะก็พอๆกับกิเลสอ่ะ นะก็เลยกลายเป็นว่ากึ่งเทพกึ่งมารก็แล้วแต่ว่าสิ่งแวดล้อมจะทำให้กึ่งเทพกึ่งมารนี่ไปไหนอ่ะถ้าสิ่งแวดล้อมมันกระตุ้นมันเร้านะทำให้กิเลสมันเฟื่องฟูมากกว่าธรรมะมันก็ไปทางมาร นะถ้าเกิดว่าไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะที่ทำให้ธรรมะเฟื่องฟูมันก็ไปทางเทพเห็นไหมเพราะว่ามันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไงนะจนกว่าจะเจริญธรรมนะจนกระทั่งเรียกว่าละกิเลสตัณหาได้ตัดสังโยชน์สามเบื้องต่ำได้อย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นเครื่องการันตีรับรองแล้วนะว่าเป็นเทพแล้วนะเรียกวิสุทธิเทพเป็นเทพที่บริสุทธิ์อะนะก็ไปเรื่อยๆนะขึ้นไปเรื่อยๆเป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นวิสุทธิเทพนะเป็นเทพที่มีจิตที่บริสุทธิ์นั่นเองนะครับวันธรรมะเป็นข้าศึกกับกิเลสเช่นเดียวกันธรรมะก็เป็นข้าศึกกับมาร เพราะว่ามารที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือกิเลสมารนั่นเองบุคคลไหนทำให้จิตใจตัวเองอ่ะนะอุดมไปด้วยกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงเนี่ยไม่ไม่บรรยะบรรยังเลยเนี่ย เราก็เปรียบบุคคลนั้นคล้ายๆมารนะมารผู้เรืองอำนาจผู้หูเสพในความโลภโกรธหลงอาจจะมีสิ่งต่างๆมากมายเต็มไปหมดนะก็เรียกว่ามีอำนาจแล้วกันนะเราเรียกว่ามารนะมันมารเนี่ยที่เป็นมนุษย์อย่างนี้ก็มีนะมารที่เป็นอมนุษย์ก็มีนะนะเป็นเทพเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขามีพวกพละกำลังเยอะก็มีความหลงในพละกำลังตัวเองนะเพราะฉะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังเราต้องการเป็นประเภทไหนล่ะนะถ้าเราเป็นเทพนะที่เป็นเทพจริงๆนะวิสุทธิเทพเนี่ยก็ต้องมีธรรมะเป็นกองทัพธรรมะที่ยิ่งใหญ่ที่แข็งแรงนะไม่งั้นแล้วนะ ก็เรียกว่ากึ่งเทพกึ่งมาร บางภพชาติอาจจะเป็นเทพนะบางภพชาติอาจจะเป็นมารก็เป็นไปได้นะครับ เราจึงควรนะจะ ทำให้กองทัพธรรมะในจิตใจเนี่ยเข้มแข็งเติบโตยิ่งใหญ่ขึ้นและทำให้ กองทัพของกิเลสตัณหาเนี่ยหดเล็กลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งกองทัพแห่งธรรมะก็สามารถชนะกิเลสได้เป็นส่วนๆไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาเรียกว่าธรรมะก็ กุมนะจิตใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็จะกลายเป็นวิสุทธิเทพนะครับก็ขอให้ฟังได้สติปัญญากันไปนะครับก็เล่าสู่กันฟังในหัวข้อนี้นะครับว่าธรรมะเป็นข้าศึกกับกิเลสและธรรมะก็เป็นข้าศึกกับมารด้วย นะธรรมะไม่ได้เป็นเพื่อนกับมารไม่ได้เป็นเพื่อนกับกิเลสนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ